สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆทุกท่านทุกคนก็มาดูเหรียญพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญรัชกาลพ่อหลวงรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่เก้านะครับ พี่น้องเอามาดูด้านหลังเหรียญนะครับ ดูด้านหลังเหรียญนี่ก็ ครบ ครบเก้าสิบปี ครบเก้าสิบปีวชิระพยาบาล ประเทศไทยสองมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ เหรียญสิบบาทครบเก้าสิบปีวชิระพยาบาลสองมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับพี่น้องใครมีก็เก็บสะสมมาไว้นะครับ ดูด้าน หน้า เหรียญนะครับ นี่นะครับ นั่นหน้าเหรียญก็ประมาณนี้แหละครับ สมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าและก็รัชกาลที่ห้านะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้ามาดูคลิป ลุงดิดคนไม่หล่อนะครับพี่น้อง ขออนุโมทนาสาธุสาธุ อายุวันนะสุขภละครับผมขอให้ร่ำขอให้รวยทุกท่านทุกคนด้วยเถิด สาธุสาธุอนุโมทามิ ด้านหลังเหรียญอีกสักครั้งนะครับ ด้านหลังเหรียญก็ครบเก้าสิบปีวชิรพยาบาลสองมกราคมสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับผม ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน เข้ามาดู เหรียญนะครับพี่น้อง ครับ มันแดดนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านทุกคน เข้ามาดูคลิปลุงเดชคนไม่รอ ดูตั้งแต่เกิดนะครับพี่น้องเออ นำมาดูเหรียญให้เก็บสะสมไว้นะครับ ผมไม่ได้รับซื้อนะครับผม ครับครับขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ